สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ เราจะไปเที่ยวกันที่ จะเรียกว่าไปเที่ยวเลยฮะเรียกว่าไปทำบุญดีกว่า ไปทำกฐินนะครับที่ จังหวัด ลำพูน ซึ่ง ตามโปรแกรมแล้วเนี่ยเราก็กะว่าไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปทำบุญด้วย นะครับ ผมก็เลยกะกับ ANNY ก็เลยคุยกันว่า ก็จะเป็นรถทริปก็คือเราจะขับรถไปแล้วก็เพื่อนๆ ก็จะขึ้นเครื่องตามไปอีก สองสาม วันนะครับ วันนี้วันที่สิบหก นะฮะ คุยกันไว้ว่าจะไป ไปนอนที่สุโขทัยสักสองคืน นะวันนี้ออกประมาณสัก เที่ยงนะครับหลังจากที่เราเคลียร์น้องหมาเรียบร้อยแล้ว นะครับน้องหมาเรามีอยู่สามตัวเราต้องไปฝากโรงแรมไว้เดี๋ยว ขากลับจะรีวิวการไปรับน้องหมาให้ดูก็แล้วกันนะครับเมื่อเช้าคิดไม่ทัน นะครับไม่ได้บันทึกภาพตอนตอนพาน้องหมาไปฝากโรงแรมนะ ทำไมต้องเป็นสุโขทัยอันนี้ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องคุย ANNY แล้วกันครับแต่ว่าแต่ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปสุโขทัยนะครับเวลาเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสักห้าชั่วโมง เนาะแต่เราออกเที่ยงนะครับก็คงจะถึงประมาณสักหกโมงถึงทุ่มหนึ่งเพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะแวะไป นมัสการ พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกด้วยนะครับต้องไปลุ้นก่อนนะว่าไปพอไปถึงพิษณุโลกแล้วเนี่ย วัดจะปิดก่อนหรือเปล่าโบสถ์จะปิดไหมนะจะได้เข้าไหมแต่ผมผมว่าน่าน่าจะเปิดนะเพราะเขาเปิดประเทศแล้ว นะครับก็คงจะเห็นภาพบรรยากาศกันเนาะเดี๋ยวระหว่างทางนะครับตอนนี้เราจะยิงยาวไปเลยนะยังไม่หิวข้าวเพราะกินข้าวมาก่อนแล้ว เราจะยิงยาวไปถ้าเกิดไปแวะกินข้าวที่ไหนเดี๋ยวผมก็จะมา ถ่ายคลิปให้ดูก็แล้วกันว่าเราแวะที่ไหนแล้วก็ กินอะไรไปบ้าง นะครับสำหรับทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่คิดว่าต้องสนุกแน่นอน ก็เดี๋ยวก็เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราได้มาถึงแล้วนะคะ วัด พระศรีมหาธาตุนะคะ ซึ่งเราจะมาไหว้ บูชา นะคะ พระพุทธชินราช ตอนนี้เรามาถึงเนี่ยได้เวลาสี่โมงสิบนาที ก็ไม่รู้ว่ายังเปิดอยู่ไหม แต่น่าจะยังเปิดอยู่เนาะ
ไป โหสวยงามมากนะครับ สุดๆเลย
หมายถึงว่ากราบได้ตรงไหนอะ
ข้างในข้างในไป จิ๊บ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  ตัวนี้ โอเค ไปนี่ องค์ท่านสวยมากนะครับ พระพุทธชินราชนะฮะ
ดอกไม้ธูปเทียน เขาไปเซียมซีได้ไหม
ได้ไปเลย มาใกล้ๆหน่อยจะได้ถ่ายไปด้วย
อันนี้จะมาเซียมซีนะเจ้าค่ะว่าที่นี่จะ
จัดไปตรงนี้เลยสว่างสว่าง
ที่นี่ ที่สองอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ใบที่สองจะครองสุขเกษมสาร จักต้องหมั่นฝึกใจให้แน่วแน่ ตั้งขันติโสรจะอย่าเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างแล้วหมดทุกข์สุขสบายเยี่ยม เปรียบเสมือนกับพฤกษาคราตายแล้ว กลับผ่องแผ้วออกช่อชูไสว ต้องน้ำค้างแดดรมพรมดอกใบ แสงสดใสสวยงามตระการตา เหมือนกระจกเงาเก่าคราวมัวหมอง เมื่อขัดข้องแจ่มใสใฝ่ฝันหา จะทำการสิ่งใดไม่พลาดคลา จงปรึกษาหารือนับถือกัน อ้าว แปลว่าอะไรเนี่ย ถามลูกหนี้พวกพ้องว่าต้องพบ ถามเรื่องผู้ประสบเหมือนเหมือนฝัน ถามหาลาภว่าดีว่าคบครัน สารพันลาภยศมีหมดเอ่ย เย้
<laughs> โอเค
<laughs> ใบนี้ดีนะจ๊ะ ใครๆมาจะต้องมาได้ใบนี้นะจ๊ะ
โอเค ไป เดินต่อ ไปหาของกินด้วย
อ๋อ
อันนี้เป็น บริเวณภายนอกนะครับ ของ ทางวัดนะครับ สวยงามมากพอดีจะกลับแล้ว แล้วก็ ขับรถอ้อมผ่านมาพอดีก็ เห็นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในหน่อยนะ ตรงนี้นะครับเป็นคาถาบูชา พระอัฏฐารสนะครับวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
หนึ่งสองสาม งามไหม หนึ่งสองสามนี่ยังไม่ได้ปรับแสงเลยนะ เอาแสงขึ้นไหมมันก็จ้าไป
อ่า
อืมสีสวยนะ
โอเค ไป บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ช่วงเย็นๆแดดก็ไม่ร้อนนะฮะ แล้วก็ เอ่อ คนก็ไม่พลุกพล่านด้วยนะครับ วันนี้ที่เรามานี่เป็นวันธรรมดาคือวันอังคาร นะครับ คนก็นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะ แล้วก็เย็นมากด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะ เราก็จะไปหาของกินสักหน่อยระหว่างทางนะครับ เราก็ตั้งใจว่าจะไม่เปิด Google นะ คือจะไม่เซิร์ชเลย ก็คือเอาเงี้ย ผ่านร้านไหนน่าอร่อยนะครับ เราก็จะไปแวะร้านนั้นนะครับ โอเค ส่วนอาหารเย็นนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับ เจอกัน
ก็วันนี้เราได้มาไหว้กราบพระพุทธชินราช ก็เป็นมงคลแล้วนะเจ้าคะ คิดว่าจะมาไม่ทันก็ได้มาทัน สมความปรารถนาดังใจ
แถมตอนมาเหมือนมีฝนตกปล่อยๆนะ
ใช่ เหมือนท่านให้พร
เหมือนได้น้ำมนต์เลย
แล้วเมื่อกี้ ANNY เข้าไปขอพร จังหวะที่ขอพรให้ได้งานนั้น นาฬิกาตีดังพอดี
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงเป๊ะเลย เหมือนกับว่าท่านคะขอของานขอการอะไรดีๆหน่อยอะไรเงี้ย นาฬิกาดังติ้งติ้งถึงเหมือนกับแบบว่า ท่านรับทราบแล้วใช่ไหม <chuckles> เลยบอกว่าถ้าได้งานดีๆแล้วเดี๋ยวจะมากราบท่านใหม่
โอเคเยี่ยมเลย
ก็เดี๋ยวท่านคงจะให้พรกับเรานะคะ
โอเคครับ
ค่ะ บ๊ายบาย